สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้ากันนะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ ดูที่เรื่องราวกันนะมาดูว่าสถานการณ์รักสามเส้าที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เฉพาะชาวราศีเมษที่เจอสถานการณ์รักสามเส้าเท่านั้นนะคะ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม อย่างที่พูดไปนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนายังไงก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนนะนำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ว่าเราจะจัดการยังไงดีน่าถึงจะเหมาะกับเรื่องราวจะเหมาะกับสถานการณ์จริงๆของเรา สถานการณ์ตอนนี้มืดแปดด้านเลย ชาวราศีเมษคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะมีการทรยศหักหลังนะแอบไปคุยกับคนอื่น แอบคบกับคนอื่น ซึ่ง ตอนนี้มองว่าคุณก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร แฟนของคุณก็ไม่รู้จะจัดการอย่างไรนะมันมีความวุ่นวายพอสมควรอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในระดับหนึ่งนะแต่ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ความวุ่นวายใจสถานการณ์โดยรวมระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นช่วงที่ก็พยายามจะเข้าอกเข้าใจกันนะยังรักกันอยู่ยังรู้สึกดีอยู่ เพียงแต่ก็ มันเหมือนมันมีความ ไม่พอใจ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าวุ่นใจนะแต่พยายามจะอดทนพยายามจะประคับประคองเพราะว่าไม่อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลวร้ายมากขึ้นคุณอาจจะมีระยะห่างมากขึ้นเช่นเราอาจจะจากที่วุ่นวายกับเขาพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการตัดสินใจและตอนนี้อาจจะนิ่งๆมากขึ้นก็อดทนนะฉันทนอยู่ในขณะเดียวกันแฟนของคุณนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เขาก็พยายามที่จะ รักษาสถานะ นะคะไม่ได้อยากเลิกนะ แม่หมอมองว่าคุณสองคนรักกันแต่ว่าด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะต้องการเวลาในการคิดในการพิจารณานะเป็นช่วงรอจังหวะจะมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ระยะห่างในตอนนี้ต้องลุ้นกันว่า มันจะห่างไปเลยหรือจะได้คุยกันตอนไหนจะแก้ไขได้หรือเปล่านะคะมาดูไพ่ในฝั่งของชาวราศีเมษ ไม่สบายใจแน่นอนเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะเกิดสถานการณ์แบบนี้นะคะต้องบอกว่าผิดหวังเสียใจจริงๆนะแต่ว่ามันก็ไม่รู้จะทำยังไงได้สิ่งที่คุณทำได้คือคุณพยายามจะอดทนนะคะ อดทนจนถึงเมื่อไหร่อดทนจนกว่าแฟนคุณจะบอกว่าเธอไปเถอะฉันไม่ได้ต้องการเธอแล้วฉันจะเลือกคนคนนั้นเมื่อนั้นคุณถึงจะไป รอจนนาทีสุดท้ายรอจนจะไม่ไหวคือบางทีความรู้สึกคุณไม่ไหวแต่แม่หมอว่าคุณจะอดทนต่อนะ <laughs> คือเราอาจจะกดดันผิดหวังเสียใจไม่สบายใจแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาพูดออกจากปากเขาให้คุณได้ยิน หรือบอกให้คุณไปคุณถึงจะไปถ้าเขาไม่บอกคุณก็คงจะแบบว่า ลองอยู่ตรงนี้ต่อไปก่อนความเป็นนักสู้ของคุณยังอยู่นะคะ ซึ่งความเป็นนักสู้ของคุณเนี่ยมันมีข้อดีถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะที่เขาบอกว่าเขาจะเลือกอีกคนนึงแล้วเขาไม่เลือกคุณ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการจะ move on ได้ดีมากคุณจะ move ได้ทันทีแล้วคุณจะไม่หันหลังกลับมานะคะอันนี้นะจริงๆแล้วแฟนคุณเนี่ยต้องฟังนะ <laughs> ว่าถ้าสมมติว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดเขาไม่เก็บรักษาคุณไว้ถ้าคุณไปแล้วแม่หมอมองว่าคุณจะไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกแต่ที่ยังค้างคาอยู่ตรงนี้เพราะมันยังไม่เคลียร์นะคะ เอาละมาดูในฝั่งของแฟนคุณบ้างตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ น่าจะพยายามรักษาสถานภาพเนาะนะอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะพยายามที่จะไม่ให้เกิดการเลิกราถึงแม้จากที่คุณสองคนทะเลาะกันครั้งล่าสุดแฟนคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าความรักมันจะหลุดลอยไปแล้วหรือว่าคุณจะไปนะหรือว่าคุณจะยังไงคือคิดว่าเขาคิดว่ามันอาจจะถึงขั้นเลิกลาก็ได้ นะอาจจะรอดูท่าทีคุณอยู่นะถ้าทำได้ก็จะประคับประคองไว้ก่อนบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเขานิ่งๆเงียบๆเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยที่อยากจะมาพูดมาคุยเรื่องนี้กับเราสักเท่าไหร่เพราะว่าเขายังไม่มีคำตอบให้เรา เขาอาจจะขอรอดูท่าทีของคุณก่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแน่นอนเขาก็ยังรู้สึกดีแต่มันมีความไม่มั่นใจอยู่นะคะ6เหรียญเป็นไพ่ของการปันใจที่ชัดเจนความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยต้องลุ้นกันนะคะว่าคือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขารักคุณหรือรักมือที่3มากกว่าเพราะว่าอันนี้สถานการณ์นี้มันชัดเจนว่ามีมือที่3นะคะว่าเขารักคนอื่นด้วยแล้วหน้าไพ่ก็บอกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขารักคุณมากหรือน้อยกว่าอีกคนนึงมีความลังเลใจนะคะเขาอาจจะคิดในเรื่องถึงว่า ถ้าสมมุติว่าช่วงที่เขาคบกับคุณนะหรือเอาช่วงนี้นะคุณดูแลเขาหรือมือที่3ดูแลเขามากกว่านะคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เขาจะดูว่าคบใครจะดีกว่าคบใครจะไปได้แบบว่าไกลกว่านะคะทีนี้กับมือที่3เป็นอย่างไรความรู้สึกของเขาที่มีต่อมือที่3มันเหมือนเขาก็เอ็นเอียงไปทางนั้นนะ เอ็นเอียงไปทางนั้น The World ปกติแล้ว The World น่ะความหมายมันก็จะเป็นลักษณะของคนที่รู้สึกว่ามีความสุขมีความสบายใจนะแม่หมอรู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่กับคนคนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขาโอเคเขามีความสุขเขาสบายใจเย็นใจแล้วก็ อยู่กับคนนู้นแล้วเขามีความสุขอะค่ะแต่พอเวลาอยู่กับเราอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเรามีเวลาดูแลเขาไม่เต็มที่หรือเปล่าเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเขาไหมนะไพ่ของคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับงานเยอะหรือบางทีอยู่ไกลกันหรือเปล่ารักของคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกลแล้วมือที่3เป็นคนที่ใกล้กว่าเราไหมนะคะมันอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเขาอาจจะได้ใกล้ชิดกับเราน้อยนะใช้เวลาอยู่กับเราน้อยแล้วเราไม่ค่อยมีเวลากับเขาขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้คุยกันเมื่อไหร่ก็ได้ประมาณนี้มันก็เลยออกมาในแนวนี้เนาะ ว่ากันตามหน้าไพ่นะคะ มาดูว่ามิถุนายนสถานการณ์รักสามเส้าจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห คือสองใบที่ขึ้นมานี่ก็ หนักหน่วงพอสมควร8ถ้วยนะบ่งบอกถึงความเศร้าบ่งบอกถึงความเสียใจบ่งบอกถึงความผิดหวังบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่มีความสุขใบแรกที่ขึ้นมาเลยนะบางทีคุณอาจจะรู้สึกอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาหรือทั้งสองคนอาจจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างคิดว่าเอ๊ะอาจจะคุยกันเรื่องของการเลิกลาอาจจะคุยกันของเรื่องของว่าเราห่างกันหน่อยไหมนะอยากจะออกจากสถานการณ์ที่มันวุ่นวายอยากจะออกจากสถานการณ์ที่มันทุกข์ใจนี่เหลือเกินนะคะแต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นไพ่ชุดเล็กนะทีนี้มันมีแฮงแมนขึ้นมาด้วยแฮงแมนจริงๆอ่ะมันไม่มีความสุขหรอกมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความแบบว่าภาวะนิ่งอึดอัดไม่มีความสุข แต่ว่ามันมีความอดทนอยู่ในไพ่ใบนี้ค่ะมันมีความอดทนมันเป็นอะไรที่ต่อให้อยากจะเดินออกไปต่อให้อยากที่จะถอยแล้วไม่อยากจะอยู่แล้วนะคะเสียใจมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วใจเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วประมาณนี้หรือเขาก็เองก็เช่นเดียวกันคุณสองคนอาจจะรู้สึกใกล้เคียงกันว่ามันคงไม่ไหวแล้วล่ะประมาณนี้แต่ว่าอาจจะยังรีรอเพราะอะไรเพราะบางทีใจในส่วนลึกก็อาจจะมันต้องคุยกันนะคะเดี๋ยวให้โอกาสได้ ให้เขาได้เลือกให้เขาได้ตัดสินใจอีกทีนึงนะคะให้ประเมินสถานการณ์ไพ่มันออกว่านิ่งแล้วก็รอการพูดคุย ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะก็ได้นะคะเอาเป็นว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันระหว่างคุณสองคนนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีการส่งข่าวนะอาจจะมีการส่งข่าวผ่านคนกลางหรืออาจจะได้รับข่าวกันทางโซเชียลหรือบางทีมีส่งข้อความบอกโดยที่ไม่ได้คุยกันจริงจัง นะอาจจะ คือมันยากที่จะไปต่อจังเลยทำไมหน้าไพ่มันออกมาแบบว่าเหนื่อยอ่ะ ไม่อยากให้ผลักดันจังไม่อยากให้ผลักดัน ในลักษณะไหน พยายามให้เขาเลือกพยายามให้เขาตัดสินใจนะเพราะมัน ดูแล้วอ่ะหน้าไพ่มันเหนื่อยเหนื่อยโดยที่ว่าไม่มีความสุข ดูไพ่คุณดีกว่า ชาวราศีเมษมิถุนายน มองไม่เห็นความเครียดนะ ชาวราศีเมษรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่เครียดนะคุณสบายใจมากขึ้นแล้วก็เริ่มปล่อยวางละนะแต่ถามว่าเริ่มปล่อยวางแล้วเราจะไปยังอ่ะจะ move on ยังมันเหมือนกับคุณลังเลอยู่นะ เหมือนกับอยากจะไปก็อยากนะอยากให้เขาเลือกเราจะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงนะถ้าเธอไม่เลือกฉันฉันก็จะไปแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันมี The High Priestess นะคุณอาจจะมีลางสังหรณ์ลึกๆนะใจคุณความรู้สึกของคุณบอกคุณว่าคุณน่าจะอดทนรออีกสักหน่อย The High Priestess บ่งบอกถึงการอดทนแล้วก็รอคอยเช่นเดียวกัน นะคะรอคอยความชัดเจนรอคอยว่าเขาจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งไหมแต่ว่าตัวคุณเองแม่หมอมองว่าอาจจะมีลังเลใจมีช่วงอ่อนไหวบ้างแต่โดยรวมแล้วคุณจะใช้ชีวิตของคุณนะคะทำมาหากินปกติหาเงินปกติแล้วใจหนึ่งอาจจะ รู้สึกเหมือนกับ เอ๊ะหรือว่า <laughs> มันต้องจบนะคุณเน้นไปที่การทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมีความสุขกับการทำมาหาเงินนะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้ตัวเองแต่ว่าลางสังหรณ์หรือจิตใต้สำนึกของคุณนะใจคุณอาจจะบอกตัวเองว่าฉันรอเขาต่อไปอีกหน่อยนะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะไปได้ก็ไปไปต่อได้ก็ไปหรือไปต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ใจสั่งว่า อยู่ต่ออีกหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอมองว่าคุณยังไม่เดินออกไปนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยไปวุ่นวายกับเขาละ แล้วแต่เขาจะนั่นเราก็ทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองของเราไปนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเรามีฐานะที่มั่นคงหน้าที่การงานดีชีวิตมั่นคงมากๆถ้าเขาคิดว่าเขาจะอยากจะเลือกคนอื่นก็เรื่องของเขาแล้วล่ะนะคะ มาดูในส่วนของแฟนคุณบ้าง แม่หมอมองว่า แฟนคุณเขารู้นะ เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ทำผิดนะ <laughs> เขาทำผิด แต่ว่าเขามองว่าเขา ยังไม่อยากที่จะ แหมไพ่มันไม่บอกถึงการอยากจะกลับมาหรืออยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันเหมือนไพ่ออกมาในทิศทางที่ว่าเขาอาจจะตัดสินใจที่ จะเดินออกไปอ่ะ เดี๋ยวจะดูไพ่ความรู้สึกอีกทีเหมือนเขาตัดสินใจที่จะเดินออกไปหรือว่าเหนื่อยที่จะสู้แล้วหรือบางทีเขาอาจจะไม่เลือกใครก็ได้นะ แต่ว่าความรู้สึกของเขานะในปัจจุบันอ่ะมันดีกับมือที่3นะคนคนนี้ค่อนข้างอืดเอื่อยแล้วก็อยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆพิจารณาแล้วก็ทำมาหากินไปไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรัก มีความรู้สึกว่าแฟนคุณเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะมาโฟกัสเรื่องความรักพยายามที่ว่าเขารักเราหรือเขารักมือที่3หรือจะเลือกใครอะไรมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียพลังไปเยอะ อาจจะกำลังพยายามคิดพยายามหาวิธีแก้ไขพยายามจะทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ไอ้คำว่าสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนมาก่อนชาวราศีเมษนะคะถ้าคุณคบกับเขาอยู่แล้วแล้วมือที่3มาแทรกนั่นหมายความว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้มันถูกต้องคือกลับมาหาคุณอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็น สถานการณ์สลับกันไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งขอดูความรู้สึกเลยดีกว่าเพราะมีความรู้สึกว่ามองไม่เห็นความคืบหน้าที่จะเป็นบวกกับเรานะชาวราศีเมษ มันเหมือนเขาอยู่เฉยๆแล้วก็กำลังคิดว่าเอ๊ะหรือจะไปจากเราดีอ่ะเนี่ยพูดภาษาบ้านๆพูดง่ายๆนะ เหมือนกับกำลังทำใจว่าถ้าสมมติว่าต้องไปจากเราจริงเขาคงต้องทำใจนะทำได้แค่นี้ประมาณนั้น ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ Hangman Hangman ไม่ได้บอกว่ารัก แต่ก็บ่งบอกถึงว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะทิ้งคุณไปได้ในตอนนี้ยังไม่ลืมมันไม่เชิงว่ารักแต่เป็นความรู้สึกเหมือนกับ ยังเป็นห่วงเป็นใย ยังห่วงใยยังแคร์นะยังแคร์ยังห่วงใยคือเขาคงไปจากตรงนี้ยังไม่ได้หรอก นะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขากำลังหาวิธีที่จะแก้ไขหาวิธีที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นอยู่ แต่น่าจะยังไม่ตัดสินใจอะไรในเร็วนี้ถามว่าแล้วเขาจะเลือกเราไหมนะคะ ยังไม่เลือก เพราะว่าเขายังนิ่งอยู่เลย กับมือที่3เขาก็ยังคุยกันอยู่อะมิถุนายนถ้าชาวราศีเมษท่านไหนที่กำลังมีความหวังในใจว่าแม่หมอต้องขออภัยนะก็ว่ากันตามตรงเนาะ มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะ <laughs> กลัวว่าจะหมดหวังกันไปหมด ถ้าหวังว่าแฟนเราอ่ะเขาจะเลิกกับมือที่3ไหมคือบางคนอาจจะไม่ได้มองถึงขั้นที่ว่าเขาจะกลับมาหาเราหรือเปล่าด้วยซ้ำนะแต่อยากจะรู้ว่าเขาจะเลิกกับมือที่3ไหมเขายังไม่เลิกนะ ยังคุยแล้วเขาก็รู้สึกว่าชิลๆด้วยซ้ำรู้สึกเหมือนกับว่า เขาก็ยังเวลาที่เขาอยู่กับมือที่3ก็ยังมีความสุขดีนะคะ เขารู้สึกว่าก็มีความสุขดีมันอาจจะไม่ 100% นะเพราะมันเป็นแค่9ถ้วยอะค่ะอาจจะไม่ 100% นะคะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่แบบนั้นเขาก็สบายใจดีแต่กับเราต่างหากเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดนะคะ อึดอัดมีเรื่องต้องอดทนก็เป็นไปได้นะก็เราเป็นคนที่ <laughs> คือ เราเป็นฝ่ายถูกทำร้ายจิตใจเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะให้เราหวานซึ้งเอาอกเอาใจบางทีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอารมณ์มันไม่ไป นะอารมณ์มันไม่ไปมันไปในทิศทางนั้นเราก็อยู่ของเรานะคะนั่นหมายความว่า มิถุนายนในความรู้สึกของแฟนคุณอยู่กับมือที่3เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเขาสบายใจมากกว่าอยู่กับเราอึดอัดอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับเราดีนะคะเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เราได้อาจจะเป็นความรู้สึกผิดของเขามันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดคือคนทำความผิดมีชนักติดหลังอะค่ะ จะให้มาพูดคุยสบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ทำไม่ได้เนาะนะเอาเป็นว่าก็ต้องอดทนยอมรับสถานการณ์แบบนี้นะคะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษ The Hermit คำตอบอยู่ที่ตัวคุณเองเท่านั้นคำตอบไม่ได้อยู่ที่เขานะคะเพราะว่าเขายังไม่เลิกกับมือที่3นะแล้วก็ผ่านจากมิถุนายนไปแล้วไม่รู้เขาจะเลิกหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรู้แต่ว่าพอเราเปิดไพ่เดือนมิถุนาแล้วเขายังไม่เลิกเพราะฉะนั้นนะคำตอบที่เป็นคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษคือคุณต้องถามใจตัวเองแล้วล่ะว่า1หัวใจของคุณต้องการอะไรคุณยังอยากอยู่ตรงนี้ไหมนะสมมุติว่าคุณให้คำตอบตัวเองว่าฉันน่าจะอยู่ได้โดยไม่มีเขานะคุณก็ยึดตามนั้นไปเลยถ้าคุณบอกตัวเองว่าฉันยังรักเขาฉันยังไม่พร้อมที่จะไปจากตรงนี้ถ้าฉันไปจากตรงนี้ฉันก็ยังต้องยังคิดถึงเขาอยู่เหมือนเดิมคุณก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้ในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องไม่ลืมคือ ที่ผ่านมานะคะสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไรเราจะแก้ไขได้ไหมถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งคุณรอไปจนแบบว่า มิถุนาโอเคเขายังไม่กลับมาไม่เป็นไรกรกฎาสิงหาเขาจะกลับมาไหมนะเขาจะเลิกกับมือที่3หรือเปล่าถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเขาเลิกกับทางโน้นแล้วแล้วเขากลับมาอยู่กับเรากลับมาคบกับเรา สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกไหมด้วยนิสัยใจคอเขาด้วยความสัมพันธ์ของคนสองคนนะการใช้เวลาร่วมกันการดูแลกันและกันนี่คือสิ่งที่ชาวราศีเมษต้องใคร่ครวญให้รอบคอบ นะคะแล้วก็หาทางออกให้ได้ หาทางออกเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สงบจิตสงบใจได้ นะความสุขความสบายใจสำหรับตัวคุณเองก็สำคัญคุณอาจไม่จำเป็นต้องมีใครสิ่งไหนที่จะมาทำให้ชีวิตคุณไม่มีความสุขทำให้เราคิดมากทำให้เราต้องแบบว่ากลางค่ำกลางคืนต้องมาคิดมากไม่สบายใจอย่างเงี้ยนะคะเราต้องตัดออกไปแล้วก็รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรจะแก้ไขได้อย่างไรแก้ไขไม่ได้ก็ต้องพยายามหาวิธีนะคะคือถ้ามันไม่มีดีที่จะแก้ไขจริงๆก็คงต้องตัด <laughs> เอาเป็นว่าคำตอบอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะไม่ใช่อยู่ที่เขาเนาะอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ให้ถามใจเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกท่านค่ะโอกาสหน้านะในเดือนกรกฎาคมนะมาอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าใหม่นะคะถ้าเรื่องราวมันยังไม่จบเนาะถ้ามันคาราคาซังวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ